สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโครงการแก้มลิง โครงการแก้มลิงเปรียบเสมือนแก้มของลิง ที่ใช้เก็บสะสมอาหารเอาไว้ในแก้ม เมื่อหิวจึงนำออกมากิน จึงนำมาประยุกต์เป็นการเก็บสะสมอาหารหรือน้ำ หรือสิ่งต่างๆ เอาไว้ใช้ในยามจำเป็น ซึ่งในปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้สร้างโครงการแก้มลิงขึ้นมาเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น อย่างที่หลายๆคนรู้กันดี แก้มลิงไม่ได้เก็บสะสมแค่น้ำ แต่เก็บสะสมของใช้ต่างๆ ป่าไม้ ที่อยู่อาศัย และทรัพยากรต่างๆที่จำเป็นต่อโลกและจำเป็นต่อมนุษย์ ตัวอย่างเช่น การกักเก็บน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลไปท่วมทุ่งนา นอกจากนี้ยังสามารถนำน้ำที่กักเก็บไว้มาใช้ในหน้าแล้งอีกด้วย สุดท้ายแล้ว โครงการแก้มลิงสามารถช่วยทั้งน้ำท่วมและฝนแล้ง ทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในหน้าแล้ง และช่วยไม่ให้น้ำท่วมพื้นที่ของเกษตรกรอีกด้วย